โอ้ภาพอย่างแหลมอะคนดูดูตัว โคตรแหลมอ่ะภาพสวยจัดๆเลยเนี่ยนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะเนี่ยคนดูดู detail พื้นนี่ What the heck เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โหเอาล่ะเพื่อนเราเดินไปตรงนู้นแล้วนะครับ กด M เพื่อเปิด map นะ มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะท่านผู้ชมนะยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นนูไปดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เรามาอยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับในเวอร์ชัน PC นะตอนนี้เขากำลังOpen Beta อยู่นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ปล่อยให้โหลดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่อยากเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะบอกเลยว่ากราฟิกจัดเต็มแน่นอนนะครับ คู่แข่ง Escape from Tarkov โนตึงโคเต เอาอ่ะคนดูมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีแต่ภาษาอังกฤษอยู่นะครับ
There was an operator who did the dark zone is easy to enter, but
ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรา จะ มาเล่น training กันก่อนนะฮะก็เหมือนมือถือเลย
hard to leave.
นะครับเราก็ต้อง
There's a list of equipment and supplies you'll need to bring with you.
จัดเตรียมอุปกรณ์ ลงไปนะครับท่านผู้ชม ระบบก็ไม่ได้ยากกินอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราก็ลาก ปืนลงไปโอเค แล้วก็มันบอกว่าให้ทำตาม quest นะ ลากหมวกลงไปนะครับ equip helmet โอเค กระเป๋า กดที่ขวาก็ได้ equipment อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป้สะพายนะครับ very good แล้วก็ body arm นะครับ เกราะชุดเกราะ
Weapons and armor won't be enough.
โอเค <coughs> ทีนี้
You'll also need plenty of ammo and meds if you want to get back alive.
เอา ยาเข้าไป นะ อย่างแรกยาที่เราต้องเอาเข้าไป อันไหนนะ โอ้กระสุนกระสุนใช่ไหมเออกระสุนเข้าไปหน่อย กระสุนมีแล้ว โอเค first aid first aid first aid นี่นี่นี่อ๋อนี่อันนี้ bandage เอาลากเข้าไปก่อน โอเค แล้วก็ ยานะครับ ยาพาราโนตึง แล้วก็ first aid kit ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที พร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วัคซีนใช่ไหม อันไหนวะ อันนี้ขนมเอาเข้าไปด้วย ขนมเอาเข้าไปดีไหมวะคนดูเราต้องเตรียมของเข้าไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ เออ มันบอกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยว ซัว อ๋อ sugar เนี่ยต้องเอาของที่มีน้ำตาลเข้าไปด้วยใช่ไหมโอเคอ่ะ เอาไปเอาไม่ใช่แม่งเอ้ยอะไรวะ sugar นี่อ๋อ ammo โอเคกระสุนกระสุนนี่เราต้องเอาเข้าไปหน่อยนะครับ เตรียมเข้าไปเตรียมความพร้อม แล้วก็นี่อ๋อ STD ไม่ใช่ กูจะรู้ว่าเอาอะไรเข้าไปเนี่ยเฮ้ย อันนี้แม่น้ำเหรอ ไม่ใช่ what เราแปลภาษามันเนี่ยมันบอกว่าวางชุดผ่าตัดไว้บนหน้าอกของคุณเหรอโอเค ไหนว่าชุดผ่าตัดเราอันนี้น่าจะเป็นตัวนี้แน่นอนเลยนะStandard First Aid Kit หรือเปล่า หรือว่าอันนี้มา ก็วางไว้แล้วนี่ มันให้หยิบอันนี้เข้ามาเฉยคนดูเนี่ยหยิบเข้ามาเนี่ยไอตัวเนี้ย Standard เนี่ยชุดผ่าตัดตรงนี้นะครับทีนี้กด back ใช่ไหมย้อนกลับ มานี่พร้อมที่จะไปต่อสู้
Once you do it, remember,
แล้ว
this place is dangerous.
โอเค
If you're eliminated in the Dark Zone,
ลุยครับ นี่เวอร์ชันคอมโน ตรึงเนี่ยภาพโคตรสวยแน่นอนเลยนะคนดูผมบอกเลย
you'll lose everything.
select map เลยไปวู้ฮู้โคตรทีโคตรตึงอ่ะลุยฮะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เหมือนเล่นบนมือถือเลยนะคนดูแต่ภาพสวยกว่านะครับ โอ้ภาพอย่างแหลมคนดูดูตัว โคตรแหลมอ่ะภาพสวยจัดๆไอ้นี่ผมปรับภาพสุดเลยนะเนี่ยคนดูดู detail พื้นนี่ What the heck เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โหเอาล่ะเพื่อนเราเดินไปตรงนู้นแล้วนะครับกด M เพื่อเปิด map นะ มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะท่านผู้ชมนะยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เอ้ยเรา reload mag ออกเลยเรากด Tab เพื่อดูอ๋อนี่ดูกระสุนได้นะฮะ โอเค เติมกระสุนได้นี่โอ้เล่นง่ายอยู่นะเนี่ยผมว่านะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยแต่ภาพดีภาพดีมากเลยแต่ผมเดินลงไปสำรวจดูก่อนนะครับ โอ้ภาพโคตรสวยอะคนดูเนี่ย สวยจัดๆเลย โคตรสวยอะคนดู เอาว่าโอ้โหนี่ beta แบบภาพสวยจัดๆเลยเนี่ยนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะครับคนดูนะโอ๊ยเอาเผลอกดยิงโทษโทษเอาไปกด reload กระสุนอีกแหละ แม็กกู ชิบหายแล้ว เฮ้ย แล้วมันได้ยินเรานะคนดูนะเมื่อกี้ นั่นไงใช่ไหม โอ้โหกด ELT นี่คือแบบว่ากั้นหายใจตอนยิง สวย ทีนี้มันให้เราไปไหนนะครับคนดู จุดหลบหนีใช่ไหม โอเค ไปกับเพื่อนเราก่อนนะครับ นี่เพื่อนเราไอ้เจ๊กนี่มา <laughs> กดย่องไปได้นะครับมีอาวุธหนึ่งอาวุธสองนะ โอเค จิ๊กมันไปไหนวะนะ เพื่อน มาทางนี้เองจะไปไหนเรา เฮ้ยโหมันหาโอ้ยมันหาของอยู่เว้ย หิวหิวหิวขอด้วยขอด้วยมาฟริน โอเค ค้นหาก่อน อู้ กดคลิกขวา loot นี่มันกดมันเอาของยากเกินไปนะกดอะไรวะไวๆกด F หรอโอเคกด F มันน่าจะไวกว่ากด E กับ Q เป็นแบบ เอียงนะท่านผู้ชมนะ ผมจะขึ้นไปหาของด้านบนก่อนนะครับมันมีเวลาบอกด้วยนะคนดูนะมุมบนซ้ายมือเหมือนในคอมเลยนะครับ เหมือนในมือถือเลยนะครับ โอ้โหเสียงโคตรดังอะ ต้องระวังนะครับเวลาเล่นเฮ้ย ยิงยังไงวะ ผมโดนยิงกับคนดู อ้าวโดนยิงมาเฮ้ย ใช้ยาก่อน ใช้ดมใช้ทาใช้ยาในหลอดเดียวกัน หัวตึง ยิงเช็คก่อนนะครับคนดู What the heck นี่โอ้บ้านแบบโอ้โหภาพแบบอันนี้เกินว่ะมืดตึ๊บเลยนะคนดูนะ <laughs> เอาเว้ยเราเดินสำรวจก่อนนะครับ มาว่า ไอ้มันมีตัวที่ผมขึ้นไปยิงเนี่ยมันด้านบนมันอยู่ไหนวะ มันขึ้นไปยังไงวะนะ มันต้องมีบันไดขึ้นไปหรือเปล่าโอ้ยยังไงกล่องของคนดู เกมนี้ถ้าเดินเราเดินตกเดินอะไรนี่เจ็บหนักอยู่นะคนดูนะผมบอกเลย เอาว่านี่ค้นหาของซาหน่อย very good very day กด F นะมันจะได้เก็บของไวขึ้นนะครับนี่ เอาเมาส์ไปชี้แล้วกด F ปุ๊บก็จะเก็บของไวขึ้น Escape from Tarkov เวอร์ชันลินฟรี ล่าสุดเป็นประเด็นกันอยู่นะคนดู เย่ ไม่ใช่ได้ว่ะแต่ผมว่าคอมน่าจะเจอกับคอมนะเกมนี้ ชัวร์ แต่อย่างน้อยกราฟิกก็ เขาเรียกว่าไม่เป็นรองนะต้องพูดอย่างนี้ไม่เป็นรอง ของมาครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องมีกี่สเปคมากเหมือน Escape นะ เพื่อนเราไปไหนแล้วมันอะ อุ้ยอ้าวไอ้เจ๊กร่วงอยู่นู่นได้ไงล่ะมันเป็นรูปขึ้นมันตายเอา ว่าไรเฮก มันเข้าไปข้างในนั่นนะดิ น่าจะมีคนโหดนะเนี่ยในนี้ดูก่อนดิโอเคเนี่ยมันเป็นโซนอันตรายนะสีแดงๆนะคนดู What the heck เข้าไปทำไมวะนะ โอ้ย เอาว่ามาเดี๋ยวจะเข้าไปบูแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ยังขอดูก่อนเราต้องเช็คก่อนนะครับแถวนี้ แต่เพื่อนเราอยู่ในนี้แน่นอนนะครับมันขึ้นรูปตุยเย่เนี่ย ไอ้เก็บของมันดีกว่าเอ๊ะบวย โอเค โอ้ภาพสวยจริงพูดเลย สวยมากๆเลยนะครับคนดูนะเนี่ย เอาว่าโอ้โหเวอร์ชันคอมใช้ได้ใช้ได้ Take it easy โอ้โหเข้ามาข้างในมืดตึบ มีคนอยู่เปล่าวะ เดินเสียงดังไม่ได้นะครับ นี่ครอกม้านะ เฮ้อเกม detail แม่งดีกว่าแบบ บนมือถือเยอะเอ้ย มีคนตายอยู่แถวนี้ มีคนดักไหมนี่ เอ๋ โอ้โหของโดนรูดไปหมดแล้วฮะ ของโดนรูดไปหมดแล้วนี่ เนี่ยตอนนี้แหละเราจะตุยง่ายๆโอ้โหของหมดแล้ว อันนี้เพื่อนเราเหรอ อ้าว F move เลย loot ก่อน unlock magazine ก่อนดิ search ค้นหามันก่อนนะครับ โอเคอันนี้น่าจะเพื่อนเราร่วงนะนี่ ค้นก่อนค้นก่อน เก็บ Tac Dog ครับขายได้ราคาดีหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop แท็กด็อก เช็คเอา remove ammo ก่อนนะ ดึงกระสุนมันออกมาก่อนนะครับมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เยอะนะ เย่ remove ammo รอนะครับ ลูดของมันออกมาก่อน อันนี้มันประมาทเกินไปมันเลื่อมันเลื่อ EK Max 100ชิปโอเคสวย ไปดีเกลือ ได้ของอุ้ย สวย มันมากันพอดีเลยนะเนี่ยคนดู เอาดิเวอร์ชันคอมโอ้เวอร์ชันคอมโคตรทึกกับคนดูผมบอกเลย alternate บวก T คืออะไรเอ่ย อ๋อดูว่าเรามีกี่กระสุน ไป กดค้นหาของมันก่อนนะครับอันนี้ลูกซองนะฮะกระเป๋าเราไม่เพียงพอนะครับ เฮ้ย โดนยิงเหรอ โดนยิงจากมุมไหนอะเมื่อกี้ แป๊บนึง หาของก่อน ลิกแบ็กกระเป๋าเล็กซะด้วยนะนี่อันนี้กระสุนลูกซองนะครับ โอเคเก็บเอาไว้ อาจจะได้ใช้ในการขายได้นะ ผมพันยาก่อน เอียงคอกดคิ้วกับอีนะเอียงนะครับ Nice นี่ปืน จริงๆอะผมอยากจะเอาออกไปให้เยอะกว่านี้อยู่นะ แต่เอาที่จำเป็นก่อนละกัน ผมมันได้แค่นี้แหละไปเรา เย้ อุ้ยยังไงคน กดอัลติเนตนะครับ ไม่โดนเฉย อุ้ยถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดูอุ้ยเราเลือดไหลแป๊บนึง อันยาก่อน เอื้อลำยาเอื้อ เอื้อเปียเจ็บเหลือเกินเอื้อ เอ๊ะลำอีก ของไม่ถึงเหรอวะ เจ็บกระขา เอาอีก โอเคให้ขาเราเป็นสีปกตินะมุมล่างซ้ายมือนะครับ โอ้ยนั่นมันมีของเยอะแน่นอนเลยนะกดอัลติเนตกับทีนะครับเพื่อดูกระสุน ผมก็ไม่บอกอีกว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่ด้วยนะภาพแบบดีจัดอะ ภาพโคตรดีเลยนะคนดูผมพูดเลยเอ้ยมันมีคนอยู่มุมนู้น เดี๋ยว เนี่ยบนหลังคาเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอ่ะ นั่นไง ลิง สวยดาว สไนอันนี้แหละที่ฉันตามหา หน้านี้ก็โยนทิ้งกันเลย drop ก่อนเลย อ้าว โยนไม่ได้ดา เดี๋ยว ไม่เก็บไม่ได้วะคนดูกระเป๋าเล็กเกินไปเหรอ เนี่ยเราจะกดทิ้งให้มันไวๆทำไงวะ โอ้ยพื้นที่ไม่ว่าง แย่จุง จะได้นะนี่ปืนนี่ กระเป๋ามันใหญ่กว่าเราไหมวะ อันนี้ไม่ชัวร์นะคนดู โอเค magazine นี้ออกก่อน โอ้กระเป๋ามันไม่น่าจะใหญ่กว่าเรานะอันนี้ เฮ้ยแต่เราอยากได้ snipe ไว้ว่า SKS เนี่ย ทำไงดีคนดู check out นี่ ammo เฮ้ยแม่งเอ้ยกดผิดอีก สลับปืนนี่ครับที่นี่ ง่ายดี unload ก่อน AK47 ได้ปืนนี่มาแล้วเว้ยนี่ต้องเอา snipe มาว่า เฮ้ย คนดูเจอคนพอดี เจอคนพอดีเลย หัวเลยดิครับนัดเดียว ฮ่า เฮ้ย เหมือนมีคนยิงเราคนดูจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ใส่หูฟังอะมันเลยไม่ได้ยิน ไหนวะ แหมมันมีปฏิกิริยาด้วยนะคนดู drop some money dragon some money ภาพโคตรสวยคนดูเอาล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมEscape from Tarkov นะไม่ใช่ Escape from <laughs> Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะในเวอร์ชัน PC นะตอนนี้เขาเปิดทดสอบให้โหลดมาลองเล่นกันแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดมาลองเล่นก็ไปโหลดมาได้นะครับเป็นเกมว่าแนวFPS Tactic นะท่านผู้ชมนะแนวแบบว่าลงไปเก็บของหาของแล้วก็ออกหลบหนีออกมานะท่านผู้ชมนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับนี่ภาพแบบ detail ดีจะจัดเลยนะคนดูเกมนี้นะครับนี่เขาปรับมาใหม่นะท่านผู้ชมนะเป็นเวอร์ชัน PC นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ สำหรับวันนี้BIGCOKE ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย